สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงรายสัปดาห์นะคะ ตาม วันเกิดกันค่ะ ในแต่ละวันเกิดนะคะ จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากวันจันทร์ค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ในเจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ The Magician ค่ะ ใบที่สองค่ะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ใบที่สามค่ะ เด็กถือเหรียญค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะไพ่ที่ออกมานะคะ ในเจ็ดวันข้างหน้านี้ของคุณ จะมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ มีสิ่ง ใหม่ๆมาให้คุณได้เรียนรู้ได้ ศึกษานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานของคุณค่ะ งานก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้งานของคุณเนี่ย ส่งผลดีต่อตัวคุณและประสบความสำเร็จนะคะ การเงินของคุณก็ยังจะดีด้วยนะคะ มีเงินเข้ามาจากสิ่งที่คุณได้เรียนรู้นะคะ หรือบางคนนะคะอาจมีโชคในการเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันจันทร์ทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ